เบิ้มทำอะไร โหปลาเยอะมากเลยนั่นน่ะ กบยังอยู่ไหม เข้ารูป่ะรูปูป่ะ จะลงไปตกจกดินอีกอ่ะ ลุงเบิ้มครับผม ลุงเบิ้มเขาจะ ลงไป จกดินอีกครับ จกดินขุดบ่อครับผม นี่ครับ โอ้โหปลาเยอะมากๆครับเพื่อนๆน้ำแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นลุงเบิ้มไม่รู้แกบ่นแกว่า ไม่รู้จะย้ายปลาไปไว้บ่อไหนนะครับเพื่อนๆน้ำแห้งอย่างนี้ แกจะเป็นคนชอบเลี้ยงปลาครับผมใจบุญมากครับ ไม่ให้ใครเอานะครับเพื่อน นี่ครับดูครับดูซูมมาใกล้ๆครับ ปลาเยอะมากเลยครับ ปลาบ่อนี้แก เป็นคนเลี้ยงครับผมเพราะว่าแกเป็นคนขุดบ่อนี้แกเป็นคนขุดเองครับเอาจอบขุดครับ นี่ครับ ปลาเยอะมากๆครับ โอ้โหน้ำ จะแห้งแล้วนะเนี่ย แห้งไปเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆ มันมีพวกปลาช่อนปลาดุกยักษ์มีตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้โอ้เยอะมากๆเลย น้ำมาจากโน่นนะครับนั่นฝีมือแกขุดหมดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แกจะขุด เอาจอบขุด แล้วก็เอาเสียมทิ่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 มนะครับ65 66แล้วนะครับ แกเป็นช่างไม้ แกเป็นช่างไม้ ตอนนี้แกก็ พักเที่ยงครับผม กินข้าวเที่ยงแล้วแกก็มาจะขุดดินลงไปให้มันลึกๆนะครับ นี่ พวกดินพวกนั้นแกจะล้วงตอนเที่ยงแกจะ เอามือล้วงล้วงล้วงแล้วก็โยนโยนโยนขึ้นมาครับแถวๆนี้ ลงไปแล้วครับเพื่อนๆ ครับ ขยันมากครับ ตักน้ำ ตอนเที่ยงก็ไม่พักนะครับเพื่อนๆเป็นช่างไม้ครับ โอ้ขยันจริงๆครับนี่ไงเสียมแกจะแทงดิน หอยก็ มีนะครับเพื่อนๆหอยเป็นหอยโข่งครับไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับ หอยโข่งลูกใหญ่ๆครับแต่ตอนนี้ เขาเข้ากลับมุดเข้าในดินหมดแล้วนะครับ อยู่ในดินระวังปะไอ หอยนะ เหยียบหอยโอ้โห ครับลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆ แทงดินแล้วครับ แต่ปลาแกก็เยอะมากครับ จะมีปลาธรรมชาติ มาแกก็เอามาปล่อยไว้ครับ หน้าฝนปลามันจะมา แกก็จับมาปล่อยมาปล่อยมาโยนลง แกจะขุด เพื่อที่จะ ให้น้ำออกมานะครับเพื่อนๆไม่รู้จะน้ำจะออกมาให้แกหรือเปล่านะครับตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยดูเหลือแค่หัวเข่าแล้วนะครับ เลยหัวเข่ามาหน่อยหนึ่ง แกสงสารปลาครับ แต่ช่วงนี้จะลึกอยู่หน่อยหนึ่งช่วงไอ้ยางรถดำๆเนี่ย นกก็ร้องเพราะเสียงนก จะเป็นนกกางเขนนะครับเพื่อนๆร้องเพราะมากๆดูครับดูแกจะขุดดินโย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 น นี่ครับ กบก็มีนะครับเพื่อนๆมีอยู่กบตัวหนึ่งครับเขามาอยู่นี่ได้2 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ คือกบไม่รู้หลุดมาน่าจะเป็นกบเลี้ยงนะครับจับได้นะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นกบเลี้ยงเขาหลุดมาครับมาอยู่นี่2 ปี ปลานี่ก็ ลุงเบิ้มแกก็จะซื้อสั่งหัวอาหารมาครับ สั่งหัวอาหารมาหว่านให้ เขาบอกเลี้ยงอบุญนะครับเพื่อนๆเขา แกไม่กิน เลี้ยงอบุญ ใจบุญมากๆครับ พักเที่ยงก็มากินข้าวกินข้าวแล้วก็ลงมาขุดบ่อต่อนะครับเพื่อนๆก็บ่ายโมงก็ทำงานครับ แกจะทำงานเป็นช่างไม้ครับ อายุแกก็ เกษียณงานแล้วนะครับแต่ว่าแกยังไม่เกษียณครับแกยังทำงานไหวครับ นี่ครับ เราจะวิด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 ขึ้นมา เขาจะทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน เขาทำมาหลายบ่อนะครับเพื่อนๆทางนู้นเขาแกก็ทำมาครับทางนู้นขุดมาทุกวันทุกวัน 2-3 บ่อตรงนู้น แต่บ่อนี้จะใหญ่หน่อยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสวนกล้วยของแกนะครับเพื่อนๆกล้วยหอมทอง สวนของแกกล้วยหอม หอมทอง อันนู้นเป็นกล้วยน้ำว้าของชะมะแอร์ครับ นี่ครับ นั่นก็เป็นสวนกล้วย น้ำว้าของลุงเบิ้มเขาครับเพื่อนๆ โอ้เสียงนกร้องเพราะมากๆเลย ชอบมากๆเลย นอนฟังสบายใจเฉิบเลย ก็ขอให้น้ำออกมาเยอะๆขอให้ปลาแกรอดนะครับเพื่อนๆ แกบ่นทุกวัน กลัวน้ำแห้งครับ สงสารปลาครับผม หอยขมก็มี แต่หอยโข่งนี่เข้ากลับไปแล้วนะครับเพื่อนๆเข้าไปในดินแล้วครับ ตามฝั่งครับ หอยโข่งนี่เยอะ ช่วงหน้าฝนนี่โอ้โหเต็มเลย จะเอาแกก็มาให้นะครับเพื่อนๆ หอยโข่งนี่ไข่จะสีขาวนะครับ แต่ถ้าเชอรี่นี่จะสีชมพูครับ แกจะขยันมากๆครับ โอ้โหดู แกโยนดินขึ้น ขุดบ่อจนเงินกระเป๋าเงินหายนะครับเพื่อนๆเงิน 7-8 พันนะครับในกระเป๋ามาขุดดินนี่แหละขุดบ่อนี่แหละ หายเฉยเลย ก็ภาวนาให้ถึงตาน้ำไวๆนะครับเพื่อนๆตาน้ำใหญ่ครับ เพราะว่าทางนู้นแห้งไปแล้วนะครับเพื่อนๆทางนู้นแห้งไปแล้วคลองนู้น นี่ก็เป็นคลองครับเพื่อนๆ แกจะไปขุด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 ไว้ ว่างๆแกจะขุดไว้เลย มาละมือปืนมาละ เอาแม่ทวนลงแม่ โอ้ตอนนั้นปลาบูเวบูเวบูเวมา ตอนเรายืนอยู่อะ หอยเข้ากลับไปแล้วหอย ฮะ ปลาเพียบเลย ฮะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ช่องชะมะแอร์ ชาแนลด้วยนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนี่ก่อนครับก่อนไปครับผม นี่ครับโหระพา ที่ ชะมะแอร์หว่านไว้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่เป็นโหระพานะครับเพื่อนๆเห็นไหมสวยงามไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามมากๆครับ นี่หว่านไว้ครับเพื่อนๆขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ ใส่เมล็ดพันธุ์นะครับจากต้นนะครับเพื่อนๆเมล็ดพันธุ์ นี่ครับ นี่ก็ขึ้นแล้วครับนี่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับหว่านน้อย อันนี้ก็กำลังแตกยอดครับเพื่อนๆดูครับ ยอดสวยเลย ก็เอาไว้ใส่ต้มใส่ผัด ครับใช้ 2-3 ใบก็มาเก็บนี่ได้นะครับ เพราะในป่านู้นก็มี 2-3 ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ไว้ใช้ข้างบนครับเพื่อนๆนี่ครับ ใบมะกรูดครับ กำลังแตกยอดสวยเลยครับ นี่ครับฐานนี้ขึ้น ตะไคร้ก็สวยครับ ตะไคร้ก็สวย อันนี้กะเพราครับเพื่อนๆกะเพราแดง ขึ้นเต็มเลยไม่คิดว่ากะเพราแดงจะ ขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับ นี่กะเพราแดงครับ ไม่รู้จะแยกออกไปทางไหนนะครับข้างล่างก็แยกไม่ได้แล้วครับเพราะว่า น้ำแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้ไม่ค่อยสวยครับหว่านพร้อมกันนะครับไม่ขึ้นเลยครับ หว่านพร้อมกันนะครับ ดินช่วงใส่ดินนะครับต้องปรับปรุงดินใหม่ นี่ครับขึ้นมาหว่านพร้อมกันครับ นี่มันแก้วขึ้นแล้วนะครับ เอาไว้เอาเม็ดครับเพื่อนๆมันแก้วไว้เอาเม็ด คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องชะมะแอร์ ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับลงไปเฮ็ดหยัง โอ้ย โอ้ย ลงไปแล้วจกดินซอยเล่าเนี่ยนะ ไปแล้วครับเพื่อนๆบ๊ายบาย